เมืองอยู่ดี คนมีสุข สิ่งแวดล้อมยั่งยืน บริหารพัฒนาก้าวไกล สวัสดีค่ะ พบกับรายการปราจีนซิตี้นิวกับข้อมูลข่าวสาร การปฏิบัติงาน บทบาท และภารกิจที่เทศบาลเมืองปราจีนบุรีได้ดำเนินการ ซึ่งในเดือนมีนาคม 2563 มีข่าวดังนี้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 นะคะ เทศบาลเมืองปราจีนบุรี ได้ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อให้มีประสิทธิภาพ ลดความตื่นตระหนก สร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2563 ณ โรงเรียนเทศบาล 5 บดินทร์เดชาประสิทธิ์ นายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี ได้เปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันตนเอง โดยมีนายรณรงค์ นครจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้กล่าวเปิดงาน โดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ คำแนะนำ การดูแล เฝ้าระวัง ป้องกันตนเอง เรื่องโรคไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง 17 ชุมชน จิตอาสา ประชาชน และครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์เด็กพัฒนาเด็กเล็ก เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2563 เวลา 21 นาฬิกา เทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยการสั่งการของนายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 12 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรี โดยพันเอกสุรวิทย์แดงจันทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 ปฏิบัติราชการ รองรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรี พันเอกวรยศ เหลืองสุวรรณ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ อาสาสมัครมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารภายในจังหวัดปราจีนบุรี สนธิกำลังทุกภาคส่วนทำการล้างพื้นถนน และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ บริเวณตั้งแต่ศาลเจ้าแม่ทับทิม จนถึงบริเวณสัญญาณไฟปราจีนตะคาม หรือแยกโรงแรมโซเฟีย เพื่อเป็นการทำความสะอาดพื้นผิวจราจร และฆ่าเชื้อต่างๆ บริเวณพื้นผิวจราจร และพื้นผิวทางเดินเท้าของบริเวณโดยรอบ และได้รับการสนับสนุนการจราจร จากมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2563 เวลา 9:30 น.ได้ลงพื้นที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ บริเวณตลาดประสิทธิ์พัฒนา ในพื้นที่ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยนายสันติภาพเรืองริวงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติการตรวจสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี โดยอ้างอิงจากคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปราจีนบุรีที่ 2/2563 เรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายรณรงค์ นครจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมดังกล่าว โดยเริ่มจากตลาดสด ตลาดหน้าค่ายจักรพงษ์ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ตลาดนัดคลองถมวันพุธ ตลาดสดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี ห้างสรรพสินค้าโรบินสันปราจีนบุรี ห้างสรรพสินค้าโลตัส สถานบริการเสริมความงาม ร้านอาหาร และร้านเครื่องดื่ม ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี วันที่ 25 มีนาคม 2563 ได้ดำเนินการปิดสถานที่ออกกำลังกาย และหรือโยคะ และสนามกีฬาประเภทที่มีการสัมผัสร่างกาย หรือใช้อุปกรณ์กีฬาร่วมกัน รวมถึงการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภท เป็นการชั่วคราว 27 มีนาคม 2563 ได้ดำเนินการฉีดล้างพื้น ปรับปรุงภูมิทัศน์ พร้อมลงน้ำยาฆ่าเชื้อ บริเวณป้อมสหเก่า จนถึงห้างเอกภาพ ไปรษณีย์ หน้าโรงรับจำนำ ตลาดสดเทศบาลเมืองปราจีนบุรี หรือตลาดล่าง บริเวณตลาดหน้าค่ายจักรพงษ์เพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดพื้น พร้อมทั้งฆ่าเชื้อในบริเวณดังกล่าว ค่ะ และในวันที่ 1 เมษายน 2563 เทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยนายบุญเกื้อภาคเพียรศิลป์ นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี นายทศพลพินิจธนภาค รองนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี คณะผู้บริหาร พร้อมด้วยพนักงาน ร่วมกันแจกหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้แก่ประธานชุมชนทั้ง 17 ชุมชน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชน และอาสาสมัครอสม ในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี ไว้ใช้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะสำหรับผู้ชมท่านใดที่อยากรับทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ